สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราก็เรียนรู้กันนะคะ มาถึง Unit 5 กันแล้วนะคะ City and Space นะคะคำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile 4 หน้า 60 นะคะ หรือว่า page number 60 นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนดูลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านคำศัพท์ตาม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะคำแรกนะคะ car car รถยนต์ ต่อไปนะคะ swing swing ชิงช้า restaurant restaurant ภัตตาคาร หรือว่าร้านอาหารนะคะคำต่อไป bin bin ถังขยะนะคะคำต่อไป bus stop bus stop ป้ายรถเมล์นะคะนักเรียนดูสิคะ ในภาพนี้นักเรียนมองเห็นอะไรบ้างเอ่ยนะคะ อยู่ในหนังสือหน้า 60 นั่นเองค่ะ มีสถานที่มากมายเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันเลย ตึงคำตอบนะคะก็จะมีนะคะคำว่า bank bank คืออะไรคะ คือธนาคารนั่นเองค่ะนะคะคำต่อไป supermarket supermarket คืออะไรคะ คือตลาดนะคะ คือตลาดต่อไป bookshop bookshop แปลว่า ร้านหนังสือนะคะ ร้านหนังสือ spaceship spaceship ยานอวกาศนะคะ spaceship ยานอวกาศนะคะ shop อันนี้ shop เฉยๆก็เป็นร้านค้าทั่วไปนะคะ แล้วก็ bus stop bus stop ก็คือป้ายรถเมล์นั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะสำหรับใบงานของเราวันนี้ให้นักเรียนนะคะ คัดลอกนะคะลอกโจทย์นะคะ วาดภาพแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะทำใบงานลงในสมุดนะคะ ซึ่งใบงานของเราวันนี้เนี่ยเราจะมีทั้งหมด 2 ตอนนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานให้ครบทุกตอนนะคะ อย่าลืมดูคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้ด้วยนะคะ เขียนชื่อสกุลนะคะ ในสมุดทุกหน้าแล้วก็ส่งงานใน Classroom นะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามครูยุ้ยมาได้เลยนะคะ ตามที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะมาดูกันนะคะ ในตอนที่1นะคะ ตอนที่ 1 ก็คือนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำศัพท์ให้ความหมายตรงกับภาพนะคะ เติมคำศัพท์ให้ความหมายตรงกับภาพนั่นเองนะคะคำแรกนะคะก็คือคำว่า car car แปลว่ารถยนต์อยู่ภาพไหนเนาะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนนำไปใส่ได้เลยนะคะ ต่อไป swing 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 แปลว่าชิงช้านะคะ ชิงช้าอยู่ภาพไหนนะ นักเรียนเติมเองได้เลยนะคะ หาให้เจอแล้วเติมนะคะ ต่อไป restaurant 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 นะคะ แปลว่าภัตตาคารหรือว่าร้านอาหารนั่นเองในภาพมีอยู่แล้วนะคะ นักเรียนหาได้เลยนะคะอยู่หมายเลขอะไร แล้วก็นะคะ bin bin ถังขยะนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ bus stop bus stop bus stop คืออะไรคะ bus stop คือป้ายรถเมล์นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ จากนั้นนะคะตอนที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนดูในภาพแรกนะคะ ดูในภาพแรกแบบนี้นะคะ ก็คือภาพแรกนั่นเองนะคะ ส่วนที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนี่คือสิ่งที่นักเรียนนำไปเติมนะคะ ในช่องว่างตรงนี้นะคะภาพแรกนะคะข้อที่ 1 นะคะ number one นะคะ The man with a hat is The man with a hat is ผู้ชายสวมหมวกเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนนะคะ ในภาพนักเรียนหาดูได้เลยนะคะ นักเรียนหาดูได้เลย ผู้ชายที่สวมหมวกเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนนะคะกลับไปดูคำตอบสิมีอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ มีอยู่บนถนนหรือเปล่า หรือว่าเขาอยู่ถัดจากร้านหนังสือ หรือว่าเขาอยู่ระหว่างธนาคารกับร้านอาหารเขาอยู่ตรงไหนนะคะหรือว่าอยู่ที่สนามเด็กเล่น หรือว่าอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วนักเรียนเลือกตอบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นะคะ The swing is the swing is ก็คือชิงช้านะคะ ชิงช้าอยู่ตรงไหนนะคะ ในภาพนี้ชิงช้าอยู่ตรงไหน นักเรียนก็เลือกคำตอบมาใส่ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ number 3 the red car is the red car is รถยนต์สีแดงเนี่ยเขาจอดอยู่ตรงไหนนะคะ เขาจอดอยู่ตรงไหนนักเรียนตอบได้เลยนะคะ ในภาพมีอยู่แล้วคำอ่านคำแปลก็มีพร้อมแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ number 4 number 4 the supermarket is the supermarket is supermarket อยู่ตรงไหนนะคะ supermarket อยู่ตรงไหนนะ สุดท้ายนะคะ the bookshop is the bookshop is ร้านหนังสืออยู่ตรงไหนนะคะ นักเรียนดูตามรูปได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก่อนที่จากกันไปวันนี้นะคะครูยุ้ยฝากกดติดตามช่องนะคะ ครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์ กด subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ